สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับฮักเด้ออีสานบ้านเฮาอีกคือเก่านะครับพี่น้องมื้อนี้มีหยังกินน้องวันใหม่เฮา
เราจะมากิน
หอยแมลงภู่
หอยแมงภู
ห อยแมงภู่ครั่บผมหอยแมงภู่หนึ่งแล้วก็มีส้มตำครับนี่ฮะ ผักกับเฮานี่ได้บักเขือแข้งบักเขือแข้งพี่น้องมาแซ่บๆเนาะกันครับกัดป๊อปๆโลดนี่มากินเลยเนาะเอามาแซ่บๆกันนะครับเด้อนะครับ
มันกระจกเลย
อ๋อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน พุ่นนะอุ้ยเนื้อใหญ่ๆสดๆเลยครับผม ได้มาใหม่ๆเลยได้มากับมาหนึ่งเลย กินกับส้มตำโอ้โห มา กินเลยกินได้ พี่น้อง
อร่อย
จำกับน้ำ ส้มตำกับผมแซ่บสุดยอด
ก็ควงไง
เดี๋ยวขอหยาดแบ่งพูดพี่น้อง <laughs> อ่ะเอาอีกวะ
ไม่
ฮะ
เกะกะเธอไหม
วะได้นี่นะพี่น้อง
ต้องเอาอันนี้ออกมา
กินเลย
เอาออกเอาออกนั่นแหละเออนั่นแหละเออใช่เออแค่นั้นแหละมันก็กินหมดเลย
เอาบ่ เออ โอ้ต้องเอาออกบ่ ต้องเอาออกบ่ครับนี่บ่
หมอยมันนะ
โอ้สั่งว่าแฮะ
ของเขาว่า
ไว้นี่เนาะ โอ้ยมันมีอัน เส้นข้าวปุ้นเนาะแม่นี่ เผ็ดแซ่บครับ หมูกรอบ มันแบบเอาว่าไหม กรอบดีครับ เขือแข็ง ภาษาไทยเขาเอ่ยหยังครับ
ภาษาไทยเขาเอิ่นหอยแมงผ่าบ่
มันอะไรอ่ะ มันนำมาคอย
มุ่งวันหลายมือ แซ่บตัวละเนาะ
อุ้ยผีเสือก ผีเสือก
แต่มาหุ่งก็แซ่บครับพี่น้อง
ที่สมตัวผู้
ข้างสอด ถือพริกแห้งมากคือเผ็ดค่ะ
เมื่อตอนที่แกะให้ก็กินนะ
อู้เผ็ดแห้ง
น้องไม่แกะเองเป็นเด้อพี่นะ
บ่เผ็ดกับบ่แซ่บคือว่าล่ะ ตำบักหุ่ง น้องมันไม่แกเองบ่
ตำบงแสบให้มา
ครับ
ตำใส่บกเกลือสมหน่อย เกลือ
อืม
วันนี้กินได้ไม่น้อง
อืม
ไม่น้อง
กินได้เออมันไม่มี
มันลง
เอาบอกแน่
แซ่บอ่ะพี่น้องเอ้ยบ่ได้เว้า
อืม อืม
แซ่บมาก
อืม
จับค่ะ
อืม อร่อย
ตั้งใจเหรอวะ ตั้งใจกินมัน
แซ่บแซ่บพี่น้อง
แสบร้าย
ใช่เลยวะ
อุ้ยหอยน้อย หอยน้อยพี่น้อง หอยน้อย จิ๋วลิกจิ๋ว
แย่งกันพี่น้อง มา แซ่บอีหลี
บ่ได้เว้ามากโดนละ
แซ่บแซ่บ
โอ้ย ขนตาแม่หอยมันผูกกับพี่น้อง
<laughs> ใส่ มีขนตานำติ
น้องแมว กินได้ไหมเนาะ
กินได้เลย
ขี่หอยมันผูกกับมี
กินเลยลูก ก็แข็ง กินแซ่บดี
โอ้หอยจิ๋ว
ใช่
หอยจิ๋ว หอยจิ๋ว หอยจิ๋ว
มีหอย
หอยจิ๋วหลิว
<laughs>
โอ้ ป้าด หอยยักษ์
แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่หอยน้องไม่สิกิน อ่ะให้ไม่ น้องไม่ว่าเอาหอยนี่ รับไป
เอาบ่
ไม่เอาอ่ะเอาตอนรับไป อุ้ย อุ้ย
แซ่บเลย อืม
แซ่บแห้ง
โอ้มา มึงแซ่บแนวไหน
ไม่เอา บ่ค่อยหิวเพราะว่ามันกินข้าวกันเลยบ่ได้โซ่สเต็ก
อืม
ถ้าไม่หิวไม่สีโซ่แบบว่า
อลังการเลยวะ
คือคนหิว
อืม
มันสิแบบว่าเป็นคนอลังการ ตอนน้องไม่หิวน้องไม่สิแบบว่าจัดอลังการจัดแห้งๆเลย
อืม บ่
แต่ตอนนี้มันก็จัดได้อยู่
อืม
มาเด้อพี่น้องสู่ขู่สู่คนมื้อนี้เด้อจ้าจะมากินหอยแมงภู่เด้อพี่น้องถ้าเห็น
อืม นั่นตี
ฝอยๆสีแบบนี้เด้อพี่น้องเนาะพี่น้องบ่ต้องกินมันเด้อเฮาต้อง ดึงออกเด้อจ้า
เขาเอิ้นว่าหยัง
เขาเอิ้นว่า หอย
อ๋อ
นี่เด้อจ้าแล้วก็บ่ต้องไปเสียดายเฮาก็มีอยู่นี่
อืมสุดยอดเลยน้องนะอ่ะ
สุดยอดเลยพี่น้อง
พาวเวอร์กำลังมา
พี่น้อง มันสามารถไปพัดเขาพัดได้ได้นี่พี่น้อง
อืม
โอ้ย <laughs> น้องไม่เห็นในทะเลมันมีแต่เปลือกนะ แต่มันบ่มีโต ถ้าเฮาบ่เห็นฝอยๆม้อยๆแบบนี้เฮาก็สามารถกินได้บ่ต้องตรวจได้พี่น้อง
อืม อืม
อุ้ยหอยจิ๋ว นี่หอยจิ๋ว น้องใหม่เป็นคนมักกินหอยจิ๋วแห้ง หอยจิ๋วหลิว นี่หอยจิ๋วหลิวจิ๋วแห้งจิ๋ว
อืม
จิ๋วเหมือนหนูเลย
โอ้แซ่บเลย สุดยอดแล้วครับผมเมนู
อ่ะรับไป
ตำบักหุ่งแก้มหอย แมงภู่
โอ้เออเออ โอ้โห
แซ่บๆ
อันนี้หมอยมันหลายแห้ง คำเป็น ภาษา ไทยบ้านนี่เขาสิเอิ้นว่า ฝอยขัดเด้นี่เขาสิเอิ้นว่าฝอยขัดหม้อ
มัน ขนมันนั่นล่ะ
ก็คือฝอยขัดหม้อพี่น้องภาษา อีสาน เด่น อีสานบ่ ภาษาอีสานกับเขาก็เอิ้นว่า ฝอยขัด ที่ขัดฝอย
แซ่บๆอยู่
โอ้ยตัวนี้น้ำไหลน้องไม่บ่เอา รับของขวัญจากน้องไม่ที่ละนี่ <laughs> น้องไม่ห่อไปให้นะคะด้วยสารน้องไม่
บ่ต้องเฮ็ดน้ำจิ้มนะแบบ แกมใส่กับส้มตำเลย
น้องไม่บ่เอานี่หอยจิ๋วบ่เอา
แซ่บ
โอ้โหหอยจิ๋วน้องไม่มักสีนี่ หอยจิ๋ว อุ้ย หอยจิ๋วหลิว
อืม อืม
หอยจิ๋ว
แซ่บไป
แซ่บหลายแซ่บหลาย
นะคะ
อืม แซ่บคัก
อุ้ย อุ้ยหอยยักษ์พี่น้อง
เฮ้ยไงครับบ่
โอ้ยใหญ่คักหอยยักษ์ ใหญ่คัก น้องไม่บอกกินหอยยักษ์รับไป
ของแซ่บแน่นอนวันไหน
อ้าว
อืมอร่อย แซ่บแห้งเนาะ
อุ้ย หอยจิ๋ว เออ งับมือ ตั้งท่าว่าน้องไม่สิกินเร็วแบบว่า เร็วแห้งเลย
อืม
หอยคัดหลายเกิดน้องไม่บ่เอาหอย
เอาไปแล้วลูก
นั่นนะ เอาไว้ที่เดิมแหละ โอ้ยมันแสบตรงไหนพี่น้อง
กินมึง ลองมึงอ่ะน้องมึง
เพื่อพี่น้องประชาชน
ฮะ
หวานอยู่วันนี้
แซ่บๆปักลูก เป็นเลย มันก็คือผักนะ
บุกหอยไฟ
เมื่อไหร่พี่น้องเอ้ย จำมึงอ่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ตอนน้องไว้ซ้ำนี้เนาะครับเนาะใส่มาใส่ก็ให้มันระมัดระวังนะครับผมโรคภัยไข้เจ็บก็หลายเนาะยอดผู้ติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นพี่น้องเอ้ยนะครับดูแลสุขภาพเจ้าของป้องกันไว้นะครับผมไปใส่ออกมาใส่ก็ระมัดระวังนะครับสำหรับพ่อต้นกล้าครับน้องวันใหม่ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมและก็ติดตามครับสวัสดีครับผม